ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นฟักทอง ฝันเห็นฟักทองแปลว่าอะไร ฝันเห็นลูกฟักทอง ฝันเห็นลูกฟักทองแปลได้ว่า ท่านจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า จะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า เดือดร้อนเพราะลูก เดือดร้อนเพราะลูกเต้า เดือดร้อนเพราะน้อง เดือดร้อนเพราะเพื่อนอายุน้อยกว่า เดือดร้อนเพราะเพื่อนที่อายุน้อยกว่า ฝันเห็นฟักทอง ท่านจะโชคดีในงานที่ตัวเองทำ มีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล มีเกณฑ์ได้รางวัล อาจจะเป็นรางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลพระพิฆเนศ มีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในงานที่ท่านทำค่ะ เลขนำโชค เลขนำโชค อันนี้มีคนคิดร้าย มีศัตรูจ้องเล่นงานนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมีเคราะห์เจ็บไข้ได้ป่วย เลขนำโชค ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ เลขนำโชค ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาค่ะ